วันนี้ตอนเย็นพีเอฟก็เริ่มทำกับข้าวตั้งแต่ตอนเย็นเลยครับตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยตามตั้งแต่ตอนประมาณสี่โมงครึ่งเลยครับเพื่อนๆหุงข้าวเสร็จแล้วพีเอฟก็มาหั่นหมูเลยครับเพราะว่าวันนี้น้องมาเดย์บอกว่าอยากกินหมูทอดไว้ว่าใส่แป้งผงๆลงไปก่อนครับแล้วก็เอาหมูลงไปตามที่หลังครับทอดแป้งแล้วก็ใส่หมูครับเพื่อนๆหมูเป็นชิ้นๆพอดีคำครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็หั่นมาเตรียมเครื่องอย่างอื่นครับเพื่อนๆครับวันนี้พีเอฟมีผัดเผ็ดกบครับได้กบกิโลนึงครับเพื่อนๆสามตัวเนี่ยกิโลนึงเลยโหตัวใหญ่พอดีเลยครับเพื่อนๆไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินครับตัวกำลังกินเลยครับวันนี้ก็เลยผัดเผ็ดไปเลยครับหนึ่งจานโตๆแม่ค้าที่เอามาขายให้คุณย่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกบนาครับเพื่อนๆครับเอ้ากบนาก็กบนาครับแต่ตัวเนี่ยใหญ่มากเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาทำชิ้นกบครับเพื่อนๆครับเครื่องเนี่ยก็เตรียมค่อนข้างที่จะเกือบครบเลยครับเกือบครบนะครับเพราะว่าขาดเม็ดพริกไทยสด
แม่
<laughs> เริ่มแกงกันเลยครับแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันลงไปครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับเพื่อนๆครับเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ก็มีพริกครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็เม็ดพริกไทยครับเพื่อนๆครับโขลกเสร็จละเอียดแล้วลงไปผัดครับพอผัดเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อกบลงไปเลยครับเพื่อนๆตอนที่กำลังผัดกบเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักเลยครับฟ้าร้องแรงมากเลยครับแล้วก็ไฟดับด้วยตอนนี้ใช้แสงจากกล้องโทรศัพท์อย่างเดียวเลยครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้หยิบจับอะไรได้ก็ใส่ก่อนเลยครับพี่เอฟก็จับมะเขือได้ก็ใส่เลยครับมะเขือพวงกับมะเขือเปราะเนี่ยใส่พร้อมกันไปเลย แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาครับหั่นซอยไว้แล้วก็ใส่กับกระชายครับเพื่อนๆอันนี้จะลงไปช่วยดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมของเราด้วยครับแล้วงานสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยครับพี่เอฟก็ใส่ใบโหระพาครับแล้วก็มะกรูดฉีกครับเพื่อนๆครับโคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันครับแล้วเราก็ปรุงรสชาติได้เลยครับเพื่อนๆครับรสชาติว่าซ่าน
มะกรูด
<laughs> ปรุงรสชาติผัดเผ็ดจานด่วนของเราเสร็จแล้วครับผัดเผ็ดกบครับหน้าตาเราก็ออกมาน่ากินประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆมากินข้าวเย็นพร้อมๆกันครับเมนูต่อไปครับเราหมักได้ที่แล้วเราก็มาทอดเลยครับหมูทอดครับใส่น้ำมันลงไปครับน้ำมันเริ่มร้อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่แป้งลงไปก่อนเลยครับพอแป้งเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่หมูตามลงไปเลยครับหมูที่เราหั่นแล้วก็หมักไว้แรกๆเนี่ยที่ใส่หมูลงไปอย่าเพิ่งไปกวนเขาเยอะครับปล่อยเขาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆคนครับให้แป้งเนี่ยเกาะติดกับเนื้อหมูก่อนครับแล้วเราก็ค่อยๆคนครับแล้วเราก็ค่อยๆพลิกด้านหมูกลับครับเพื่อนๆครับคอยดูให้สีแป้งเนี่ยเหลืองทองเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับสีเหลืองอร่ามเลยครับเพื่อนๆครับกรอบมากแล้วก็มานั่งล้อมวงกินข้าวกันเลยครับวันนี้กินข้าวเร็วหน่อยครับเพื่อนๆครับแล้วก็ออกมากินหน้าบ้านครับเพราะว่าไฟดับครับฝนตกหนักที่เพื่อนๆเห็นแสงไฟนี้ไม่ใช่เพราะว่าแสงแฟลชนะครับนั่นคือแสงฟ้าแลบครับเพื่อนๆครับกินข้าวเย็นพร้อมๆกันครับ